เดี๋ยวผมจะแกล้งแบบว่าเหม็นแนนตลอดเวลาเหม็นแนนทั้งวันอะคืออยู่ใกล้ก็เหม็นเหม็นจริงๆหน้าหุบๆดิ
เหม็นอะไร
มันเหม็นน่ะน้ำปะเนี่ย นั่งดีๆ เนี่ยมันเหม็นมากโอ้ไม่ไหวมันจะอ้วกว่ะมันไม่ไหวจริงๆโอ้เหม็นว่ะ
ยัง
โอ้ โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมมอสจากช่อง MAM MOS Channel นะครับผมคือเราไม่ได้แกล้งกันมาหลายคลิปแล้วนะทุกคนอาจจะคิดถึงคลิปแกล้งของพวกเรานะครับเพราะว่าทำไปก็ไม่ค่อยมีคนชอบดูอะทุกคนบางทีก็ท้อเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเขาไปดูอะไรกันนะ คอแห้งแต่ไม่เป็นไรจะดูหรือไม่ดูจะกดไลค์หรือไม่กดไลค์จะแชร์หรือไม่แชร์ไม่เป็นไรอยากสร้างความสุขให้ทุกคนมากกว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งแนนนะครับมีคอมเมนต์ในคลิปล่าสุดเลยผมเห็นน้องๆคอมเมนต์มาคือคอนเทนต์เนี้ยมันน่าสนใจดีผมเลยหยิบขึ้นมาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับคือถ้าสมมุติว่าดูคลิปผมเนี่ยเวลาคอมเมนต์ใช่ไหมคอนเทนต์ใครที่มันน่าสนใจปั๊บผมจะหยิบมาใช้เลยเพราะว่าคอนเทนต์เนี้ยผมว่าโอเคเลยมีบอกว่าพี่มอสแกล้งเหม็นพี่แนนหน่อย ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะแกล้งแบบว่าเหม็นแนนตลอดเวลาเหม็นแนนทั้งวันอะคืออยู่ใกล้ก็เหม็นทำอะไรก็เหม็นคือแบบเราเข้าไปใกล้ใช่ไหมเดินเข้าไปแบบบอกแนนเหม็นอะไรวะเหม็นอึบเลยอะไรเงี้ยแล้วมาดูแนนว่าแนนจะทำยังไงนะครับถ้าผมเป็นแบบนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ MAM MOS ถึง 700,000 sub ด้วยนะครับผมตอนนี้ 620,000 นะครับขอบคุณทุกคนที่คอย support คอยติดตามด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปแกล้งกันเลย ยังไม่มา แอบดูมันอยู่เดี๋ยวเราจะไปหาที่ตั้งกล้องกันต่อ เหม็นเลยวะ เนี่ยเหม็นวะเหม็นอะไรวะอาบน้ำมาปะ
เหม็นอะไร
เหม็นตุ๊ตู่อะ
เหม็นอะไร
ไม่รู้ว่าเหม็น
ขับเล่นอะไรของเขาเนี่ย
เหม็นจริงๆหน้าหุบๆดิ
เหม็นอะไร
มันเหม็นน่ะ
หมอทะลึ่งว่ะ
มันเหม็นจริงๆต้องไปอาบน้ำปะเนี่ย นั่งดีๆ เนี่ยมันเหม็นมาก จริงๆโอ้โห
อย่าตลกอะไรจะเหม็นขนาดนั้น
มันเหม็นมากเลย ไม่รู้ว่าแนนไปอาบน้ำไหมไม่รู้เหม็นตัวแล้วเหม็นอะไร
ไม่ได้ไม่อาบน้ำหรอก
ทำไมเหม็นอย่างวะ
อย่าตลก
มันเหม็นจริงๆนั่งดีๆดิ
มาทุเรศ
นั่งดีๆก่อน
อย่าตลกไม่เอา
เร็วๆ นั่งดีๆ
หมอดูคลิปทำไมไม่ลงมอกดอันนี้ปะเนี่ย
โกรธ
เผยแพร่เลยหรือเปล่า
แนนไม่ไหววะจริง
ไม่ไหวก็เป็นลมไปซะ
สาระวะ
เหม็นในออมเปล่า
เนี่ยอาบน้ำบ้านเนี่ยอาบล่าสุดตอนไหน
เมื่อตอนบ่าย 3
มันทำไมมันเหม็นน่ะ
โอ๊ย
มันเหม็นไอ้มอนหรือว่าเหม็นแนนวะ
อย่ามาสาแดกเหม็นไอ้จ้อย
มันเหม็นตุ๊ตุอย่างนี้ไม่รู้อะ
<laughs> เหม็นไอ้จ้อย
แนนมันเหม็นมากอะอาบน้ำยัง
มอสอย่าเล้าหรือ
ก็มันเหม็นจริงๆนะเว้ย
เหม็นก็ออกไป
ใครออกไปว่าทำงานอยู่
มอสอะ
มันไม่ได้เหม็นมอสอะ
เหม็นเหม็นตัวเองนั่นเนี่ย
น่ะโอ้โหมอสว่ามันเหม็นแนนแน่เลยวะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้ว เหม็นวะโอ้ไม่ไหวมันจะอ้วกวะ มันไม่ไหวจริงโอ้เหม็นวะ
เหม็นเหรอ
ไม่
เอาดีๆเหม็นไหม
ไม่ได้กินเลย โอ้ย
ไปหมดแล้วมึงอะทั่วสมองแล้วนะ
หรือว่าแบบนึกว่าพี่ไปทำไก่อบฟางแล้วและไก่อบปี๊บแล้วแบบนั่งทำน้ำปลา
เหม็นอะไรวะอาบน้ำมั้ง
อย่ามาไร้สาระ
มันเหม็นจริงนะเว้ย
อย่า เล่นถามไอออมนะ
อุ้ยแต่ว่ามันเหม็นจริงไม่เหม็นอะไรเหม็นไอ้จ้อยปะวะหรือว่าแนนวะ
ไม่
อุ้ยแต่
ไปข้างในเหอะ
มันกลิ่นอับอับมั้ง
เหม็นก็เหม็นไปสิ หนีก็ได้วะ
เออเหม็นอะไรวะ
เหม็นปะ
เหม็น
เอออาบน้ำมั้งปะวะ ไป เดี๋ยวผมจะตามไปเหม็นข้างในต่ออย่ามาดูเอาให้แบบไม่มั่นใจในตัวเองไปเลยสนุกดีว่ะไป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  แนนอาบน้ำบ้างได้ไหม
โอ้ยอะไร
มันรู้สึกว่ามันเหม็นอับว่ะ
แล้วมันจะตามเข้ามาทำไมเนี่ย
มันเหม็นอะไรแปลกๆวะ
ไม่เหม็นแปลกๆอย่า
ไม่ออมล่ะ พอเลย เหม็นว่ะ
เหม็นเหรอ
ไม่เหม็นหรอก
เหม็น
ดมตัวเอง
โอ้
ไม่เหม็นหรอก
กลิ่นอะไรอ่ะ
หรือว่าได้ไปนี่มานั่งทับน้ำปลามาหรือเปล่า เอาดมแขนพี่ดีเหม็นไหม
ไม่
เหม็นไหมถามจริง
ไม่เหม็น
หอมครีมอ่ะน่าดมหอม
เออ
ดูอะไร
นิสัยพ่อผมเนี่ย
อุ้ย
ทำไมมันเหม็นอย่างนี้แนน
ประสาทแดก
ประสาทแดกอะไรแนนน่ะประสาทหรือเปล่าทำไมมันเหม็นมันก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมแนนถึงเหม็นจัง
เหม็นอย่ามาใกล้ดิ
โอ้โห โอ้ยออมไม่ใช่ดมนี่ออมโอ้สุดๆเลยอ่ะกลิ่นเขาอ่ะ
ออมบอกว่าไม่เหม็น
อ๋อตายแล้ว
อย่า
โอ้โห
ไม่ไม่
ไปแล้ววะ
ไปเลย
ว้ายเหม็นวะ จะเหม็นจังวะ
ออกไปเลย เอาเหม็นไหมถามจริงเอาดีๆดมอีกครั้งนี้
ไม่ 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 ก็กลิ่นครีมไม่ใช่ไง
ไม่เหม็นหรอกถ้าพูดไปเรื่อยไปเฉยไปเฉะ
อาบน้ำท่าแล้วมาเด้อ
กินด้วยเอาน้ำ เดี๋ยวก็ฟาดด้วยขวดน้ำเลยค่ะเรื่องหลายแล้วนะ
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิงพยา
มอสไม่ได้โกหกนะแนนจริงๆมันไม่เคยรู้สึกว่าแนนจะกินเหม็นขนาดนี้
มันก็เอาไปไกลๆไป
โอ้โห อะไรนะไปยินพูดไปดิอะไรนะ
เอาไป
โอ้โห โอ้โห
โอ๊ยไม่ต้องมาใกล้เลย
แกไปบ้างนะ
ตัวเองนั่นแหละ อาบน้ำทีนึงตอนเย็น เหมือนมาพูดเลยออกไปไกลๆไม่ต้องมาใกล้
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ทะลึ่งใหญ่แหละ ไม่ต้องตามมาพอเข้ามาก็ตามมาแล้วก็บอกว่าเหม็น
ไปไหนอะ ตรงนี้นะ
บอกนะอย่าตามเนนมาดิ โอ๊ยแล้วก็บอกว่าเหม็น สัตว์เด็ก
แต่ว่าก็ทนได้ไม่เป็นไรหรอกมอทนได้อยู่โอ้
สม
โอ้ มอทนได้อยู่นั่นจะเหม็นนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
คล้ายว่าเธอจะงอนต้องการอะไรน่าจะบอกฉัน
ฮะ
อย่า ชอบว่าแล้วก็มาใกล้
โอ้ยไม่ไหวแล้วไปแล้วกู
ไม่อย่ามาใกล้เนี่ยเลยนะ นิสัยเสียชอบบูลลี่วะ
แนน
อะไร
แกรู้ปะเนี่ยเขาตั้งกล้องไว้เนี่ย
ตั้งอยู่ไหน
เห็นไหมน่ะ
ไหน
นู่นน่ะหลังนู่นน่ะหลังป่าน่ะ
หลังป่าอะไรวะ
หลังกระถางไม้น่ะ
กระถางไหนวะ
เนี่ยซ้ายมือมองมาดิ
ไอชาติ
ไอชาติ
คิดว่าไม่เห็นใช่ไหม คิดว่าไม่เห็นใช่ไหม เนี่ย
อะไร
คิดว่าไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นคือ
เนี่ย
เห็นอะไร อุ้ย
ส่งน้ำหน้านิสัยเสียชอบบูลลี่แกล้ง
อะไร
สรุปเหม็นไหม
ทำคลิปแกล้งมอสอะไร ทำคลิปอะไรแกล้ง
อย่ามาทะลึ่ง
ไม่อันนี้จะแกล้งอะไร
นี่
แกล้งอะไรบอกก่อน
นี่แกล้งอะไรเนี่ยหน้าถามแกล้งอะไร
เปิดคลิปยัง
หมดคลิปยัง
เอ้า
หมดคลิปยัง
ไม่จะทำคลิปอะไรเนี่ย
อย่าตลกอย่าตลก
เอากล้องมาทำไม
อย่าตลกบริโภค
คืออะไรตลกบริโภคคือ
ก็ตลกบริโภคไง ที่วัยรุ่นชอบพูดอ่ะ
ไม่จะแกล้งอะไรมอสบอกก่อน
ไม่ อย่ามาตั้งกล้องไม่นั้นตบซะดีๆตบไม่
ผมเหม็นไปอาบน้ อย่า
เชื่อที่สุดเลย
ไม่อาบน้ำเลย มันเหม็น
เออเก็บไปเลยเอาไปเลยก็เอาไปเลย มีถุงด้วยแหละ
ว้ายโง่ชิบหายเลยวะว้าย ไปแล้วทุกคนมันจับได้ใครบอกมันวะ